ใส่น้ำตาลปี๊บ ส่วนผสมหมักไก่ที่เราปั่นรวมกันไว้ เกลือแกง ขมิ้นผง เม็ดผักชียี่หร่าที่คั่วและบดรวมกัน น้ำมันพืช กะทิ คลุกให้เข้ากัน ใส่ไก่ ขยำขยำให้เข้ากัน จะหมักไว้ขั้นต่ำห้าชั่วโมงนะครับ ไม้แหลมยาวเจ็ดนิ้ว เราแช่น้ำไว้นะครับ แล้วก็เอาไม้เสียบเข้าไป เดี๋ยวเอาไปปิ้ง ทาน้ำมันไฟกลางเรียงไก่ คอยกลับด้านกลับไปกลับมา ปิ้งมาสิบนาที แบบนี้ใช้ได้แล้ว เอาลงนะครับ ไปใช้ไฟอ่อน ปล่อยให้เดือดประมาณหนึ่งนาที น้ำมะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว คนให้เข้ากัน ใส่หอมแดง คน ใส่ผักชีฝรั่ง คนให้ทั่ว เรียบร้อยนะครับ น้ำจิ้มเปรี้ยว เค็ม เผ็ด รสชาติของไก่เนี่ย หวานนำ หอมเครื่องเทศที่เราใช้หมัก พอกินคู่กันแล้ว อร่อยมากๆ ครูลิฟรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวกับการทำเนื้อสวรรค์และเนื้อแดดเดียว ไว้ในคอร์สเนื้อสวรรค์ คุณจะได้เรียนทำเนื้อสวรรค์ เนื้อแดดเดียว เนื้อฝอย ไก่ฝอย เนื้อสะเต๊ะ ไก่สะเต๊ะ พิเศษของแถม ตับทอด เนื้อทอด เนื้อหมักทอดกระเทียมพริกไทย ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ